ครับ ก็จะมาดูพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะฮะอาจจะดูรกร้างสำหรับคนภายนอกทั่วไปนะฮะ แต่ยังมีคนกลุ่มเล็กๆอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ได้เข้ามาสร้างศิลปะ แล้วก็มาสร้างผลงานของพวกเขาปลดปล่อยอารมณ์ทางศิลปินของพวกเขา โดยใช้สีสเปรย์ครับ ผมเคยได้ยินมาแล้วว่าศิลปะไม่มีคำว่าถูกผิด แต่สิ่งที่ผมทำขึ้นมา แม่งผิดตลอด เนี่ยดูอย่างคุณพวกคุณดูอย่างพวกนี้ดิ เขามาสร้างศิลปะของพวกเขาใส่จินตนาการของพวกเขา ในพื้นที่ที่รกร้างอยู่แล้ว คุณก็ว่าเขาผิด
They burned down the gambling house. It died with an awful sound. A funky Claude was running in and out, pulling kids out the ground. When it all
ครับสรุปงานตรงนี้ ถ้าเกิดว่าหลายคนอาจจะไม่ถูกใจ หลายคนอาจจะไม่ชอบ แต่ผมเชื่อว่า มันเป็นศิลปะ แล้วก็มีคนบางส่วนที่ชอบ ก็มีคนที่ชอบครับ เช่นคุณคนเนี้ย
A fire in the sky. Smoke on the water.